ผมก็หลังจากที่ออกจาก A Technic and Sound นะครับ วันนี้เราก็จะเดิน ซอยทิพวารีนะครับ ตรงนี้ วันนี้รู้สึกคึกคักพอสมควรนะครับ อันนี้ หลอดไฟ LED นะครับ หลอดไฟ LED สายไฟต่างๆนะครับ อุปกรณ์รถยนต์นะครับ แล้วก็เป็น ร้านนี้ร้านน้องอ้อยบ้านหม้อนะครับ ลำโพงบลูทูธไฟ โซลาร์เซลล์นะครับผม กล้องติดรถยนต์นะครับ ฝั่งนี้ รีโมทนะครับ เดี๋ยว พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้มองด้านบนนะครับ มันจะเขียนว่าบ้านหม้อพลาซ่านะครับ ก็คือเลี้ยวมาทางนี้นะครับ เลี้ยวเข้ามาในซอยนี้เลยนะครับ ขออภัยนะครับ ผมอาจจะเดินสั่นนิดนึง ในซอยนี้จะเป็นซอยแคบๆนะครับ แต่ว่า อุปกรณ์เครื่องเสียงมีเยอะ เดี๋ยวนะครับ ผมเดินเข้าไป ต้องบอกว่าบางร้านเขาก็ไม่ให้เราถ่ายนะครับ ผมต้อง ถ่ายแบบไวๆนิดนึงนะครับ ผมก็ ต้องขอความร่วมมือจากร้านเครื่องเสียงนะครับ ที่เขาอนุญาตให้เราถ่ายนะครับ อันนี้อาจจะถ่ายได้แวบๆครับนี่ ตู้ลำโพงนะครับ ดอกลำโพง ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ที่ผมมาร้านนี้นะครับ ร้านนี้บ่อยๆนะครับ ร้าน ตรงซอยนี้นะครับ รู้สึกว่าร้านนี้มีความ สวัสดีครับ <laughs> โอ้โห ร้านดังตึ๊บๆเลย ร้านไหนเปิดเนี่ย ร้านเวฟบ้านหม้อนะครับผมมาอีกรอบหนึ่งนะครับ คือผมต้องมาร้านนี้บ่อยๆเพราะว่า การันตีคุณภาพนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับ มีFC คอมเมนต์บอกว่าร้านนี้เปิดมานานนะครับ แล้วก็มาใช้บริการที่ร้านนี้ เรื่อยๆนะครับ แล้วร้านนี้ก็จะจำหน่ายไม่แพงสวัสดีครับผม <laughs> ต้องมาอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> รู้สึกว่า FC ชอบมากครับร้านนี้ <laughs> หลังจากที่ลงคลิปไปนะครับ มี FC คอมเมนต์บอกว่าร้านเนี้ยเคยมาซื้อแล้วก็ ราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนะครับผม ร้านเวฟบ้านหม้อนี่ก็อยู่ในซอย ตรงนี้เขาเรียกซอยที่แยกจากซอยทิพวารีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็จำหน่ายนะครับ เครื่องเสียง ชุดคาราโอเกะเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ power amp mixer นะครับ ไมค์ลอยต่างๆด้านบนนะครับ ชุดคาราโอเกะดอกลำโพงนะครับ มีของ A1 แล้วก็เป็นตัวแทนของอะไรนะครับ
ซาวเบสโปรยูโรเทคไมโครเทคครับ
Soundbase นะครับ อ๋อเป็นของ ไมโครเทค ด้วยนะครับ ไมโครเทค นะครับ Soundbase นะครับ เขาจะเป็นแบรนด์ของนี้นะครับเขาจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Soundbase นะครับก็คือคำว่าตัวแทนก็คือ สมมุติเราซื้อของปุ๊บนะครับ ของมีปัญหานะครับก็คือเขาอาจจะตีคืนบริษัทได้นะครับ ก็คือมันเป็นการการันตีลูกค้าว่าของเสียก็สามารถคืนได้นะครับหรือว่าของอยู่ในการรับประกันนะครับไมโครเทคนะครับ mixer amp ตัวนี้ก็จะเป็น amp นะครับผม ใส่ USB ได้ SD card นะครับ เป็นของ MBA นะครับผมให้ดูแบรนด์แล้วกันนะครับ MBA นะครับเท่าที่เห็นนะครับมี ไมโครเทค นะครับ แล้วก็ของ NPE นะครับการันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ NPE นะครับ สำหรับ เป็นของ NPE ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น
อ๋อ
แอมไลน์ครับแอมหน้าไลน์ใช้งานก็พวกเสียงตามสายในหมู่บ้าน
อ๋อ อ๋อแอมนะ
โรงงาน
อ๋อแอมหน้าลายนี่คือเหมือนใส่
ลำโพง horn
ลำโพงปากฮอนอ๋อนี่นะครับนี่นะครับ
ใช่ใช่ เครื่องเสียงหมู่บ้านอย่างเงี้ย
อืมนะครับบางทีเราก็ไม่รู้ว่าการใช้งานเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คือเหมือนกับกระจายเสียง
ใช่ใช่
ในโรงงานใหญ่ๆประมาณนี้นะครับโอ้นี่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกแอมหน้าลายเนาะ คือประมาณยังไงครับราคา
ถ้าอย่างตัวนี้ครับคร่าวๆตัวนี้ก็อยู่7,000กว่าบาทนะครับ
คร่าวๆได้ไหม ครับผม
300วัตต์7,000กว่าลง
ก็ใส่ปากฮอนได้ยังไงครับ
ตัวนี้ปากฮอน150วัตต์ สัก
อืม
8ตัวก็ยังได้
โอ้ 8ตัวนะ
ครับ
อันนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็นของอันนี้เป็นของ
จะเป็นของโฮนิกครับ
โฮนิกนะครับอันนี้เขาเรียกแอมเหมือนกันป่ะครับ
ใช่ครับแอมไลน์เหมือนกัน
แอมหน้าลายเหมือนกันนะครับก็คือ ใส่บลูทูธด้วย USB ได้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือ การใช้งานก็คือเหมาะกับการกระจายเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟเหรอครับหรือว่า
ตัวนั้นเป็นปลั๊กไฟครับผม
ปลั๊กไฟนะครับของ A1 นะครับ มีของ
มี A1 Microtech NPS
ซาว อ๋อนี่ครับมี A1 นะครับ
Soundbase ครับ
ไมโครเทค นะครับ Soundbase นะครับผม
ครับแล้วอย่างตอนนี้ที่นิยมกันก็จะเป็นระบบ Sequence นะครับ
อ๋อ
ก็คือไล่เปิดไล่ปิด
หมายถึงยังไงครับไล่เปิดไล่ปิดคือ
เวลาเราเปิดสวิตช์ปุ๊บมันก็จะไล่เปิดไฟช่อง1
ปึ๊บ
2 3 4 5จนถึง8
อ๋อ
ถ้าปิดก็คือปิดกลับตั้งแต่8กลับมาที่1
อ๋อก็คือไม่ได้เปิดทีเดียวนะอ๋อ
ใช่แล้วก็ข้อดีของเขาคือตั้งแต่1ถึง6ฟิวส์ตัวละ30แอมป์ครับ 7กับ8ฟิวส์ตัวละ40แอมป์ครับ
อ๋อ ครับผม ข้อดีนะครับอันนี้คือปลั๊กไฟส่วนมากก็จะใช้กับงานเวทีไหมครับหรือว่า
ใช้กับเครื่องเสียงพวกทั่วไปได้หมดนะครับ
ทั่วไปอ๋อก็คือ
ครับ
มันจะดีกว่าปลั๊กปกติเนาะอ๋อ
ใช่ครับดีกว่าครับ
ครับผม ถ้ามาทางนี้ก็จะเป็น ด้านบนนี้คือ
เป็นคอร์สครับเป็นคอร์ส
เป็น cross นะครับ เป็น cross นะครับฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ของ
แล้วก็จะเป็น power ตัวนั้นเป็นตัวเริ่มต้นเลย Hot Tech M-Tech
M-Tech นะครับ M-Tech เป็น power นะครับตัวนี้
ครับแล้วก็จะเป็นพวกแบรนด์ Pro Eurotech ครับ
โปรยูเทคนะครับอันนี้ขับประมาณ
กำลังขับพวกนี้มัน
อยู่กี่
ถ้าวัตต์จริงๆมันก็คืออยู่ประมาณข้างละ180 วัตต์ที่8โอห์ม4โอห์มก็จะอยู่ประมาณ360 วัตต์นะครับ
ครับผมครับอันนี้ก็นะ
ครับหลายรุ่นครับผม
ครับผมมีหลายรุ่นนะครับสำหรับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น power amp แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ power
อันนี้เป็นของ GXL ก็คือเป็น
GXL ตัวนั้นก็เป็น Integrate Amp ครับ
Integrate ก็คือเหมือนต่อใส่ตู้
ใช่ต่อตู้ 10 นิ้ว
คู่
12 นิ้ว ปรับเบสกลางแหลมในตัว
อ๋อ
มีบลูทูธมี USB
ครับผมครับผมอันนี้เป็นของ GXL นะครับ ก็เรียกว่ามีหลายแบรนด์เนาะ อันนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้ก็จะเป็นแอมติดตามห้องเรียนบ้างฟังเพลงชุดเล็กๆอย่างเงี้ย
ก็คือแล้วแต่การใช้งานนะเนาะ
ใช่ครับใช่
อันนี้คือประมาณว่าในห้องเรียนเป็น
ใช่ได้เลย
ครูใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับงานภาพไมค์
อ๋อนะครับนี่นะครับ
ก็เสียงจะค่อนข้างดี
คือพูดถึงว่าถ้าลูกค้ามาบอกจุดประสงค์เราเราก็จะจัดให้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ครับก็แนะนำได้ว่าใช้เป็นตัวไหน
อ๋อก็คือสมมุติว่าเราไม่ต้องใช้ ขยายเยอะอะไรมากมายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้นะครับก็คือการใช้งานแล้วไมโครเทคก็คือเป็นไมค์ย่าน
เป็นย่านยูเป็นย่านความถี่ใหม่ทั้งหมดแล้วที่ถูกต้องกสทช.แล้ว
โอ้ อันนี้คือถูกต้องเลยนะครับอันนี้ถูกต้อง
ครับถูกต้องครับแล้วก็2ตัวนี้จะมาใหม่ครับของเพิ่งเข้ามาเองตัวนี้จะเป็นงานของโปรยูโรเทค4เสานะครับ
สี่เสานี่
เป็นรุ่นใหม่สุดเลย
คือยังไงครับเป็นเหมือนงานคอนเสิร์ตงี้เหรอ
ก็คือเสาอากาศทั้งหมด 4 ต้นครับ
โอ้โห
ก็มีเสาอากาศทั้งหมด4ต้นครับแล้วก็ตัวไมค์ก็สามารถปรับเปลี่ยนความถี่ได้
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือมาใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ประมาณยังไงครับตัวนี้
ก็
ราคาประมาณ
ราคาคุยที่ร้านดีกว่า
อ๋อนะครับได้ครับอันนี้คือการถาม
ครับ ครับ
เพราะว่าบางทีลูกค้าดูคลิปคืออยากรู้ว่าราคายังไงแต่ว่าผมบางทีผมก็บอกว่า มันเป็นการขายหน้าร้านอะไรเงี้ยเชิญครับ อันนี้นะครับก็คือ
อ๋อที่นี่ราคาจะค่อนข้างถูกอะครับเพราะว่าก็เลยไม่อยากบอกออกไป
ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเห็นลูกค้าคอมเมนต์มาเยอะลูกค้าร้านนี้เยอะมากไปดูคลิปผมนะครับ
ครับ
แล้วบอกว่าร้านนี้นะครับก็ ให้ความจริงใจแล้วก็จัดอะไรให้ลูกค้าแบบ คือจริงใจต่อลูกค้านะครับแล้วก็ขายไม่แพงนะครับที่นี่นะครับเปิดมานานนะครับร้านเว็บบ้านหม้อนะครับเดี๋ยวผมถ่าย ผมถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อยนะครับ วันนี้มาก็ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกลำโพงใช่ไหมครับ
ครับดอกลำโพง
ดอกลำโพงนี้คือเริ่มจากแบรนด์ยังไงครับแบรนด์ตัวไหนบ้าง
ก็เริ่มต้นเลยแบรนด์ถูกสุดก็จะเป็นพวกโอบอ้อมนะครับแนวโอบอ้อมโอบอ้อมครับเป็นเริ่มต้นแล้วราคา
อ๋อแนวอบอ้อมอบ อันนี้นะครับคืออบอ้อม
ครับ ใช่โอบอ้อมก็จะมีสองรุ่นถ้าเป็นตัวโครงหล่อ ก็จะเป็นค้ำโครงแดงที่เขาเรียกกันแล้วก็ค้ำโครงดำใช่
อันนี้เหรอครับ อันนี้ทำโครงแดงนะครับอันนี้ครับ
ครับโครงแดงก็อยู่ที่1,500 วัตต์
ครับผม
ถ้าโครงดำก็อยู่ที่1,200 วัตต์
ครับผม
ครับเป็นโครงหล่อสเปคเริ่มต้นแหละครับ
อืมนะครับ
ครับแล้วก็ขยับที่คนนิยมก็จะเป็นพวกคาเนะ
คาเนะนะครับคาเนะตัวนี้นะครับ
ครับคาเนะตัวนี้ก็เป็นของอินทนนท์จะเป็นรุ่นอินทนนท์
โอ้
ครับตัวนี้กำลังขับก็1,200
ก็เรียก
วัตต์ครับ
เป็นอิน
แต่ว่าตัวนี้ต้องใช้ power แรงนิดนึงเพื่อที่จะขยายเขา
อ๋อ
ครับแล้วก็
ต้องใช้ power ประมาณไหนครับประมาณความแรง กำลังขับประมาณ
ถ้าสูตรตามสเปคก็เลยก็ประมาณพวก3,600อะไรพวกนี้ครับขับเลย
อืมครับผม
ครับ
ก็คือถ้าอย่างสมมุติว่าเราต้องการ ได้กำลังขับที่ดีก็มาปรึกษาที่นี่ได้นะครับนะครับอันนี้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้ต่อมาก็จะ
แล้วก็จะเป็นของยี่ห้อกีฟ
กิฟนะครับกิฟ
ครับจะเป็นตัวโครงโต้งอันนี้ก็จะเป็น18นิ้วเริ่มต้นของกีฟ
ครับผม
ครับถัดมาก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นโครงหล่อของกิฟ
อ๋ออันนี้โครงหล่อนะครับของกิฟโอสวยเลยนะครับเนี่ยครับ
ใช่ครับใช่ ครับ
นี่นะครับผม โครงหล่อ อย่างสวยเลยนะครับ
ครับแล้วก็มีสเปคเทพๆอีกหลายตัว
ครับผม
ครับ
โอ้โหแบบสวยนะครับนี่ คืออยากได้ดอกลำโพงก็มาปรึกษาที่นี่นะครับ แล้วที่นี่มีการใส่ดอกลำโพงในตู้
ได้ประกอบใส่ตู้ลงตู้ได้อยู่ครับ
อ๋อครับผมก็คือแล้วแต่ลูกค้าสเปคของลูกค้าที่ชอบนะครับ
ครับใช่ครับใช่
นะครับผมแล้วด้านล่างคือเป็น
พวกนี้ก็จะเป็นพวกหัวจรวดเสียงแหลมอะครับก็เป็นพวกเสียงแหลมเป็น driver อะไรพวก
อ๋ออันนี้ ไอที่เขาเรียกว่าเป็นแหลมตองแปดอะไรใช่ใช่ครับ
ใช่ครับตองแปดก็จะออกมารุ่นใหม่จะเป็นตัวนี้ White Titanium
อ๋ออันนี้รุ่นใหม่
ครับตัวนี้รุ่นใหม่เป็น White Titanium
คือ
ครับ
ข้อพิเศษยังไงครับมัน
ก็คืออยู่ที่ Voice มันแหละครับ Voice ข้างใน
อ๋อดูตรง
ครับ Voice วง Voice ข้างในครับก็จะเป็น
นะ ครับผม
แผ่นรอง Voice จะเป็นไทเทเนียม
ถ้าอย่างตัวเก่าเป็นยังไงครับ
ตัวเก่าก็จะเป็นแผ่นรองเป็นกระดาษธรรมดาครับ
อ๋อนี่นะครับนี่นะครับ อืม บางทีข้อแตกต่างมันก็ไม่เยอะนะครับเราก็ต้องปรึกษาผู้รู้นะครับบางทีก็ต้องปรึกษาผู้รู้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็จะดอกขนาด10นิ้วทำเสียงกลาง
อืม ครับผมอืมครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นพวก unit horn
ครับผมอันนี้นะครับ แล้วพวกมิกเซอร์นี่คือ
มิกเซอร์ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก mix ใบอันนี้จะต้องต่อผ่าน power amp ทั้งหมดครับ
อ๋อ
ก็เริ่มต้นเลยก็จะประมาณสัก6ช่อง เป็นช่อง mono
แล้ว mix ใบกับ power mix นี่
power mix ก็คือมันมีกำลังขับในตัวครับสามารถต่อลำโพงได้เลยใช่ใช่แต่ถ้าเป็น
มันมีแอม อยู่ในตัวใช่ไหมครับ
mix ใบพวกนี้ก็คือต้องผ่านเข้า power amp
พวกนี้มันจะการใช้งานมันยุ่งยากกว่ากันไหมหรือว่า
ยุ่งยากกว่าไหมไม่ครับ แต่ว่ารายละเอียดเสียงจะค่อนข้างดีกว่า
โอ้ก็คืออย่างต้องการรายละเอียดเสียงเราก็จะต้อง
ใช่ครับ สเปคลูกเล่นอะไรมันจะดีกว่า power mix
แต่ว่าเราต้องผ่าน power
ต้องผ่าน power ใช่
อ๋อครับผมอันนี้คือ mix ใบนะครับ mix ใบคือบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่า mix ใบกับ power mix มันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ก็ให้ดู รายละเอียดคร่าวๆนะครับ
ทำแล้ว ตัวซุปเปอร์ อยู่ที่
ฝั่งนี้ก็ เยอะนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผมมาหลายรอบนะครับสวัสดีครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ลำโพงนะครับผมถ่ายให้ดูหลายรอบนะครับ มีแบรนด์ของเวฟนะครับ ไม่รู้ผมจะติดเพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ นี่นะครับผมก็ด้านในนะครับ เป็นตู้ลำโพงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ปากฮอนนะครับผม ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เป็นตู้คาราโอเกะด้านบนนะครับของ MBA NPE นะครับ ของเว็บเองก็มีนะครับผม นี่นะครับ คือวันนี้ก็มาอัปเดตแล้วกันนะครับ อัปเดต เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวร้านนี้บ่อยๆนะครับ ตามคำเรียกร้องของ แฟนๆนะครับผมโอเคนะครับ แนะนำนะครับ เวฟบ้านหม้อนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม